ดีครับ วันนี้มามีตัวอย่าง teaser สั้นๆ ของ สัปเหร่อ 2 มาแล้วพี่น้อง น่าเสียดายนะครับเขาเลื่อนฉายไปเป็น 12 กุมภา นะความจริงเราจะได้ดูพฤศจิกาแล้ว แต่ว่าเลื่อนฉายเพราะว่าอุบัติเหตุใช่ไหม ไอ้อะไรจารอด ประสบอุบัติเหตุก็เลยถ่ายต่อไม่ได้นะเขาเลยต้องเลื่อนก็เข้าใจได้ ไม่เป็นไรนะหนังปีนี้มัน ช่วงปลายปีมันโอ้โหหลายๆเรื่องมันชนกันเยอะเกิน ผมว่าเลื่อนไปดีแล้ว นะ teaser สั้นๆเป็นตัวอย่างแค่ teaser นะครับ สั้นๆยังไม่มีอะไรมากมาย มาดูว่าได้อะไรจาก teaser บ้างนะครับรู้สึกยังไง นะมาดูกัน
ใช่ครับ โลกหลังความตายมีจริงบ่ครับ
คำถามลึกซึ้งมากเลยนะฮะ หลายวัฒนธรรมมีความเชื่อที่แตกต่างกันเกี่ยวกับโลกหลังความตาย
สูคิดว่า ถ้าศพเพิ่นไหม้ไปแล้วเพิ่นสิไปไสต่อวะ
คนตายนั่นวิญญาณมันบ่ไปไสดอกมันก็อยู่หม้องมันตายนั่นล่ะ
ตัดภาพมาให้รู้เหมือนหลายๆศาสนาและหลายๆความเชื่อ
พอเฮาตายไปแล้วเนี่ย จิตของเฮานี่สิเคลื่อนจากทีหนึ่งไปอีกทีหนึ่ง โดยสิไปพ้ออุโมงค์สิมีแสง สีมีเสียงนำบ่วะ
เอ้า
คันมีเสียงนี่เต็มวงเลยนะ
ทำไมหมอสัปเหร่อสักจังอยู่ จบแล้วแค่นี้12 กุมภา เรารู้คร่าวๆแล้วว่า เขาจะพูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับโลกหลังความตาย นะภาคแรกเราเห็น ที่ไอ้ สัปเหร่อไอ้เจิดกับไอ้เซียง ไป อันนั้นมันเป็นแค่ถอดจิต นะครับ แต่นี่เราจะได้ไปดูโลกหลังความตายเลย ตอนต้น teaser เขาเห็นให้เหมือนกับให้เห็นหลายๆศาสนา นะ ศาสนาพุทธ ก็เป็นที่เป็นโลงแก้วใช่ไหมเหมือนโลงศพโลงศพเป็นแบบพุทธอะพูดง่ายๆโลงศพแบบนั้น แบบคริสต์ ก็เหมือนไปหาข้อมูลเลย นะไอ้เจิดกับไอ้ศักดิ์ ไม่ใช่เจิดกับเซียง เหมือนไปหาข้อมูลที่โบสถ์ นะ แล้วก็เป็นเหมือนความเชื่อ น่าจะเป็นอิสลามไหมผมผิดก็ขอไว้ ที่ เอาคนไปฝัง แล้วก็เอาต้นไม้ไปปลูกในโลงศพด้วย เหมือนกับว่าตายแล้วก็ให้มีประโยชน์ ให้ต้นไม้มันได้ใช้ นะเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ นี้น่าจะเป็นความเชื่อของอิสลาม มันเหมือนหลายๆความเชื่อเลยนะเดี๋ยวนี้ แล้วก็เป็นความเชื่อของท้องถิ่นด้วยมีการฟ้อนรำเหมือนกันเหยากันอะไร ที่เราเห็นนะ วันนี้นี่คือความเชื่อ ในโปสเตอร์ตัวแรกๆเลย มันจะเป็นเหมือนเดินเข้าไปในกระท่อมใช่ไหมครับแต่ใส่ชุดสีขาว มีใส่พวกฮิญาบหรือเปล่า ที่เป็นอิสลาม แล้วก็ด้านหน้าเป็นใส่เหมือนแม่ชีของพุทธ คือโปสเตอร์ตัวนั้นมันเป็น รวม นะรวมศาสนา แต่ใน teaser ตัวนี้มันมีฉากหนึ่งที่ ชุดขาวเดินเป็นแถวยาวๆกำลังเข้าไปโลงศพ อันนี้เป็นพุทธแน่ๆโลงศพก็เป็นแบบพุทธ แต่ทุกศาสนาดูแล้วไปที่โลงศพหมด นี่เหมือนกับเป็นการแบบ ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงทุกศาสนา ไม่ลืมเลยก็คือโลงศพ ถึงคุณจะไปฝังไปอะไรแต่ต้องเอาไปเอาเข้าโลงก่อน ทุกศาสนา มันก็จริงนะครับ พุทธก็มีศาสนาอิสลามก็มี จีนก็มี พวกความเชื่อต่างๆทุกอย่าง อยู่โลงศพ สังเกตว่าทุกศาสนาเดินเข้าไปที่โลงศพ และทำไมถึงเป็นชุดขาว หรือว่า เมื่อเราตายไปแล้ว เราจะ ถูกทำให้เป็นบริสุทธิ์อีกครั้งหรือเปล่า เพื่อที่จะ ไปเกิด หรือไปรับโทษทันที่เราทำไว้ แต่เขาไม่ได้เห็นนรกหรืออะไรนะครับ เห็นแต่ทางเดิน แต่เดินก็มีช่วงที่ ลำบากแล้วก็ช่วงที่ แบบตามทุ่งหญ้าสบายสบายสบายตาแล้วก็มีที่ไม่สบายตาก็มี นะ โอ้น่าสนใจครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรไงเหมือนกำลังหาคำตอบแต่ละคน มีตัวละครใหม่มานะครับตัวละครใหม่ เหมือนคุณโจอี้ไหมนักร้องอ่ะ คุณบั้งไฟเดือนหกใช่ไหม นะโจอี้ตัวนี้มาเป็นพระเอกนะครับไอ้เจิดกลายเป็น อยู่หลังแล้วผลักออกไปหลังแล้วเจอกับเซียนนี่ เป็นสัปเหร่อคู่หูสัปเหร่อแล้ว แต่เป็นสัปเหร่อที่มีเขาเรียกว่าอะไร มี ชุดฟอร์มสำหรับสัปเหร่อภาคนี้เขาจะมี เป็นอาชีพไปเลย นะครับ เหมือนเป็นอาชีพสัปเหร่อเพราะไม่มีใครทำเนี่ย นะสัปเหร่อศักดิ์ก็ตายแล้ว เขาก็เลยต้อง มาทำแต่ไม่อยากจะย่ำเหมือนพ่อ สืบทอดวิธีมาแต่ว่าไม่ทำเหมือนพ่อ มีชุดสัปเหร่อของตัวเอง น่าสนใจครับแต่ว่า เหมือนไอ้ เจิดนี่จะประสบอุบัติเหตุไหม เหมือนขากระเพลก หรือ ประสบอุบัติเหตุครั้งนี้ จะพร้อมๆกับแฟนของโจอี้ ชื่ออะไรนะผู้หญิงคนนั้นเนี่ยชื่ออุ้มหรือเปล่าเขาบอก นะ คนนี้ตายนะครับ น่าจะประสบอุบัติเหตุพร้อมกับ สัปเหร่อเจิด จากตัวอย่างนะครับ แล้วก็มาค้นหา โลกหลังความตาย หลังจากภาคแรกดูแค่ถอดจิต เนี่ยผมว่าตรงนั้นมันน่าสนใจมาภาคนี้เขาก็เลยหยิบมาใช้นะครับ อ่ะ มันเป็นแค่ teaser สั้นๆมัน อะไรมากไม่ได้นะครับไม่ได้บอกเรื่องเลย นะ ใครคิดว่าหนังเรื่องนี้ ทำเงินอีกไหม ผมว่าน่านะ แต่คงไม่ถึง700ล้านเหมือน คราวที่แล้ว750ใช่ไหม คงไม่ถึง ได้สัก5ก็โอเคแล้ว3ก็โอเคแล้วผมว่า นะอย่าง ธี่หยดที่ออกฉายปีเดียวกัน เขาออกมา3ภาคแล้วอันนี้เพิ่งได้ยังภาคเดียวเลย ธี่หยดยังได้เงินมาตลอด ตัวนี้ก็ไม่น่าพลาด นะ คิดว่าไง คอมเมนต์บอกกันได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงด้วยสวัสดีครับ